และเพื่อให้พวกเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดของแต่ละองค์ประกอบเพิ่มมากขึ้น รวมถึงให้พวกเราได้มีโอกาสในการทำ self check ตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองว่าเรามีองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ในตัวเราเองหรือเปล่า เพื่อเช็คระดับความฉลาดทางด้านอารมณ์ของพวกเรากันนะครับ มาเริ่มกันที่การรู้จักตัวเอง Self Awareness พวกเราครับ โทมัส คาร์ไลล์นักจิตวิทยาที่ได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงระดับโลกได้กล่าวไว้ว่า The greatest of faults is to be conscious of none. ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็คือ การที่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเราเองเลย เช่น เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมาส่องกระจก และเมื่อเรามองตัวเองในกระจก เราไม่รู้เลยว่าคุณสมบัติพิเศษ หรือคุณค่าอะไรที่เรามีอยู่ในตัวเอง ที่สามารถช่วยสร้างความภาคภูมิใจ และพลังเชิงบวกให้กับเราในการที่ก้าวออกไปปฏิบัติภารกิจในแต่ละวัน และเราไม่รู้เลยว่า จุดด้อยอะไรในตัวของเราที่เราต้องรีบพยายามเติมเต็ม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเราเอง ได้เวลาที่เราจะมาทำ self check ว่าเรารู้จักตัวเองมากน้อยแค่ไหน ด้วยคำถามแรกครับ Do you ask questions about how you are perceived by others? เราเคยถามคนที่อยู่รอบข้างเราบ้างไหมครับว่า เขามี perception มุมมองอย่างไรเกี่ยวกับตัวเรา หรือเราเคยใช้คนที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานที่อยู่ในระดับเดียวกัน หรือหัวหน้างานบ้างไหมครับว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไร เราทำอะไรได้ดี อะไรที่คิดว่าเราควรต้องปรับปรุงคำถามที่ 2 Do you invite insight and feedback? เคยไหมครับ ที่เราขอรับฟัง feedback จากใครสักคนหนึ่ง เพื่อการตัดสินใจในสิ่งที่มีความสำคัญ และบุคคลคนนั้นก็จะต้องเป็นคนที่สามารถให้ feedback เชิงลึก ซึ่งการแนะนำของเขาจะมีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจของเรา และง่ายๆ กับคำถามที่ช่วยให้เราเป็นคนรู้จักตัวเอง Do you know your own strengths and limitations? คุณรู้ไหมครับว่าอะไรคือจุดเด่นในตัวคุณ และอะไรคือข้อจำกัดที่มีในตัวคุณ อย่าลืมว่า no one perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบครับ